และแม้ว่าในตอนนี้เพิ่งจะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่มาได้ไม่นานนัก แต่ด้วยสภาพของแมนยูช่วงต้นซีซั่นคงทำให้เซอร์จิมแรดคลิฟรวมไปถึงทีมงานหลังบ้านชุดใหม่อยู่เฉยไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ต้องเตรียมวางแผนกันตั้งแต่เนิ่นๆ จนทางผู้บริหารเนี่ยพร้อมทุ่มเงินอีกรอบเพื่อพาทีมกลับไปยืนอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นให้ได้ และก็มีแผนการที่จะคว้าปีกชื่อดังมาเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าด้วย เอ๊ะ ใครกันนะ โดยล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโนได้พูดถึงความเคลื่อนไหวของทัพปีศาจแดง manchesterunited ในช่อง YouTube ของตัวเองว่าเซอร์จิมแรดคลิฟนั้นได้ตั้งเป้าหมายจะซื้อนักเตะใหม่มาร่วมทีมอีกคนในซัมเมอร์หน้า และอยากจะคว้าตัวเอเบเลชีเอเซ่ปีกทีมชาติอังกฤษของคริสตัลพาเลซมาเสริมทีม ซึ่งโรมาโน่ก็ออกมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า หลายสโมสรจับตามองไปที่เอเซ่แมวมองหลายคนกำลังมองดูเขาอยู่รวมทั้งยูไนเต็ดด้วย พวกเขาต้องการลงทุนกับปีกในปี สองพันยี่สิบห้า พวกเขายังไม่ได้ตัดสินใจและยังคอยดูสถานการณ์อยู่ แต่มั่นใจได้เลยว่าเอเซ่เป็นหนึ่งในนักเตะที่ยูไนเต็ดกำลังตามดูฟอร์ม ซึ่งก็มีนักเตะคนอื่นๆด้วย ดังนั้นผมจะไม่ขอบอกว่าเอเซ่เป็นเป้าหมายรายเดียว หรือว่าเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของทีม ค่าฉีกสัญญาของเขาจะยังครอบคลุมไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า โดยจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์ โอ้โห ไอตัวเลข หกสิบ ล้านปอนด์เนี่ยคุ้นๆเหลือเกิน ไอคนก่อนหน้านี้ซื้อมา แทบจะไม่ได้เล่นเลย เจ็บอย่างเดียว เฮ้ย เป็นเด็กผีนี่ทำตัวลำบากจริงๆนะ ไออนาคตของกุนซือคนปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่นิ่ง สภาพทีมสภาพฟอร์มก็ยังไม่โอเค ล่าสุดมีข่าวจะเอาตังไปซื้อนักเตะใหม่ช่วงซัมเมอร์อีกแล้ว อืม อ่ะ เด็กผีคิดเห็นยังไงอะว่าตำแหน่งปีกของแมนยูเนี่ยควรจะเสริมทีมได้หรือยัง เพราะเอาเข้าจริงนะ ไอ้ปีกที่มันพอฝากผีฝากไข้ได้ของแมนยูเนี่ย ณ ตอนนี้ตามฟอร์มไม่มีนะ ต่างคนต่างเล่นกันเหลือเกิน เลี้ยงอย่างเดียว ตัดเข้ามายิงกันอย่างเดียว ไม่ได้ทำเกมให้กองหน้าหรือว่ากองกลางสอดขึ้นมายิงกันสักเท่าไหร่เลย เพราะฉะนั้นถ้ามันจะมีการแข่งขันเพิ่มอีกสักหนึ่งคนเกิดขึ้นในตำแหน่งปีกเนี่ย แล้วเป็นเอเซ่พี่อ้นก็ไม่ติดนะ แต่แอนโทนีเนี่ยอาจจะต้องปล่อยยืมไปก่อนไหม เพื่อเปิดทางให้เอเซ่เนี่ยเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ ก็อยู่ที่เซอร์จิมแรดคลิฟรวมไปถึงทีมงานหลังบ้านชุดใหม่จะตัดสินใจแล้วนะ ส่วนเด็กผีคิดเห็นยังไงกับเอเซ่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมดูจบแล้วฝากกดติดตามพี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะจ๊ะ